พ่อคะสวัสดีค่ะ โอ้นี่ Pon Pharluay ค่ะพ่อคุณพ่อไปหาเก็บขยะ
เก็บขยะไปตามทาง
เก็บขวดโอ้ตามเส้นทางเนาะพ่อเนาะสู้ชีวิตคักเนาะพ่อเนาะ
สู้
สู้ค่ะ
หลาน หลานหัวก็ได้7-8 เดือน
หลานเขาได้6 7เอ้ย7-8 เดือน
8 เดือนนี่
8 เดือนหลานเลี้ยงหลานผู้เดียวบ่ตา
เลี้ยงหลานหลาน้
โอ
มื้อนั้นเลี้ยงไงเบิดแล้ว
โอ้
พ่อแม่มันแม่มันบ่มีพ่อ พ่อมันก็ติดยาติดอันนี้ล่ะ
โอ้โอ้ติดแนวบดีเนี่ยเนาะ
ลูกสาวก็ติดเป็นบ้าเป็นบอย่างไปทั้ง
โอ
กินเกียร์กินหยังไป
้ อืมอืมอืม
โอ้ย
อืมอืมแม่โอ้แม่ก็ให้ว่าเป็นสติสตังค์บ่ดี
เป็น แม่ก็ติดยา
โอ้
อันผู้แม่ยายแม่มันแค่นั้นเขาที่อันนี้นะ
อืม
เอาหลานเอาลูกให้มันนั่นล่ะ
โอ
ผ้มเป็นคนหา
เป็นคนหา
ครับ
โอ้บัดนี้พอดีแอดมินผ่านมาก็เลยโอ้ว่ามีน้ำเย็นๆนะคะก็มีปัจจัยเล็กๆน้อยๆอยากซอยคุณตานะคะเห็นคุณตาแบบสู้ชีวิตเนาะค่ะเนาะค่ะเนี่ยค่ะคุณตาน้ำเย็นๆเนาะพ่อเนาะค่ะค่ะเอาค่ะ
ครับ ครับครับ ครับ ผมขึ้นไปขึ้นมาเอา
อ๋อค่ะ
กูจีสู้ไปจนกูใจขาด
อ๋อสู้ไปจนใจขาดเนาะพ่อเนาะชีวิตเฮาเกิดมาเพื่อสู้
เพราะว่า งานนี้มันงานสุดท้ายผมแล้ว
โอ้ค่ะงานนี้งานสุดท้ายแล้ว
ครับ
โอ้
ไปตัวเทียบพูดไปต้องเสียคำบอกกันไป
คันค่ะอยากพ่อคุณพ่อนี่แอดสิพ่ออยู่ไสห้ามือทั้งหน้าหามีแอดมีปัจจงปัจจัยอยากมาซอยเหลืออยู่บ้านนี่บ่
มา อยู่บ้านยางเจริญเพราะว่าอยู่ข้างติดกันกับเพื่อนบ้านกำนัน
โอ้บ้าน โอ้ค่ะเดี๋ยวหาแอดมีโอกาสจะได้มาซอยเหลือค่ะ
ซื้อกำนัน ปถาวโลอ่อน
พ่อตายังค่ะ
บวรปถาวโลอ่อนกำนันได้เนี่ย
โอ้ โอ้ค่ะ
ว่าพื้นตัวผมนี่พอสงบพิลาพงศ์
อืม โอ้พ่อสงบเนาะ
ครับ
สู้เนาะพ่อเนาะคนเฮา
สู้
เลี้ยงหลาน
เลี้ยงหลาน
ให้ว่าหาของเก่าของห้างหาขวดนี่พ่อได้ไปซื้อนมซื้อหยังให้หลานซื้อ
ก็เลยซื้อ เงินเดือนออกมากอะ
อืม
บ่พอใส่บ่พอใส่พ่อยังซื้อนมไปก่อน
อ๋อ ค่ะซื้อนมไปก่อนโอ้เหมือนกับว่าเฮาขอเพิ่นไปก่อน
ครับ ครับ
พอดีเงินเดือนออกมาเฮาก็ค่อยจังเอาเงินเดือนมาใส่เพิ่น
นั่นล่ะ
แล้วก็เอาต่อไปเรื่อยๆ
ครับ
อ๋อ
ส่วนมากที่มาเอาร้านบิ๊กเจข้างบ้าน
โอ้ โอ้โอ้ข้างบ้านนี่เนาะ
เขาเห็นหน้าพ่อเอาอย่างเอาเลยว่าท่าน
โอ้เพราะเขาจะ
แต่ว่าผมเอาบัตรประชาชนถิ่มไว้หันนี้
ค่ะ
ย่านเขาบ่เสียใจ
โอ้ค่ะอืม
เดี๋ยวมันจะปลอดรู้ส่วนใหญ่
ค่ะจะปวดนะพ่อนะโอ้
ครับ
ยก็สู้ๆนะคะพ่อนก็เป็นกำลังใจให้พ่อพ่อนเป็นนักข่าวเป็นสื่อมวลชนนี่แหละกลายไปหันห้ามือทั้งหน้าพ่อนมีอีหยังมีนมมีหยังก็สิได้มาซอยคุณพ่อเนาะพ่อนผ่านมาก็สิได้มาแวะหาเด้อพ่อเด้อ
ครับ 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 ครับ
ค่ะนี่ก็สิไปกำลังสิไปเก็บต่อที่พ่อมันมีอยู่บ่ล่ะนี่
เนี่ย พุ่นพวกพี่ภาษาบองมิมเขาพุ่น
โอ้เขาไปเก็บในเมมพุ่นเลย
เขาไปเก็บนี่แม่ไปซองมึงคันบ่มีแล้วก็แล้วไป
โอ้กะว่าคันเป็นการเป็นงานมีคนมาเฮ็ดการเผาศพเผาหยังก็สิ พอได้มีขวดเก็บ
เพราะได้เก็บเขาเจ้าก็
โอ้พอ
จังหวัดผมบ่ค่อยเข้าดอกเพราะว่ามันหลายคนเฮ็ด
อืม โอ้
มานี่ผมเลยไปตามทางผม
อืม
แล้วคนก็บอกว่าอยู่หันเด้อพ่อใหญ่ผมเก็บใส่กระสอบไว้แล้ว
ค่ะโอ้ผู้เพิ่นมีน้ำใจเนาะพ่อเนาะแต่ว่าคนไทยเฮานี่บ่แล้งน้ำใจดอกค่ะคุณพ่อบ่แล้งน้ำใจดอกเนาะค่ะคนดีๆก็ยังมีหลายเนาะพ่อ
โอ้ บอก ครับ ครับ
จังใดก็สู้ต่อไปเนาะค่ะพ่อเนาะเพราะว่าทางแอดมินนี่สิเฮ็ดข่าวทางตัวเลขแนวทางนำได้พ่อ
ครับครับ
ค่ะเฮ็ดตัวเลขแนวทางผู้ใดฝันดีแน่ก็ไปสัมภาษณ์แล้วพ่อ
ครับครับ
งวดนี้ให้ได้ฝันนำเพิ่นไป
บ่
ค่าแต่ลำค่าแต่เมื่อย
เพราะว่า แย่นี่เมื่อยทั้งมือแรงมากนั่งที่ก็นั่งโดนบ่ได้
เมื่อย อ่า
มันสิให้เพราะว่ามันเห็นตัวนี้มันจังเขา
โอ้นั่งโดนบ่ได้อืม
ปอด ปอดปอด
อืม
กินข้าวก็ต้องนั่งใต้ต้นเสา
โอ้ค่ะ
เอาต้นเสาพิงต้นเสาไว้เวลาอิ่มแล้วก็ดึงต้นเสากองขึ้นหมุนตัว
ปาน โอ้ หมุนโตเพราะว่าเส้นมันตึงเบิดแล้ว
ครับ ตึงมั้ยล่ะ
โอ้ย
เพราะว่าเส้นตรงนี้ข้างในเรือกับผมอาศัยว่าไปฉีดยา
อืม อ่า
หมอเขาก็บอกเงินดอกซอยเหลือเขาก็ซอยเหลืออยู่หมออยู่บ้านนี่
อืมค่ะ
ฉีดยาให้เส้นปู
ค่ะ
บ่มีหยังดอกพอไปได้
ค่ะ โอ้พ่อไปได้ให้ว่าสู้จนเอาจนที่ว่าจนเบิดลมว่าถ้าไปสู้จนเบิดลมพ่อตาว่าเลี้ยงหลาน
หมด ครับ ครับ ตามธรรมดาผมอยู่รถนี่คนจะตายก่อนเนี่ย
เออ ค่ะแม่นอยู่
บ่ตาย
เออ
หักไปขั้นหนึ่งแล้ว
บ่โอ
อ้าวมึงตายก่อนกูจะจน
้ ค่ะ เพราะว่าเป็นหยังว่าติเพราะว่าเห็นคุณตานี่ซั่วสิขึ้นโน่น ลงโน่นขึ้นโน่น
ครับ
ตอนลงมันยังไข้ได้นะพ่อตาเนาะ
เพราะว่าคันผมไปตั้งบัวมาขึ้นโน่นปากดงตรงเสียกมานี่
ค่ะ
มาขึ้นมอสภานี่ผมไม่ไหว
อ่า
เลยเอิ้นพนักงานอยู่เทศบาล
ค่ะ
เอ้า
โอ้
แกตายอยู่ดีบ่ถ้าตายอยู่ดีบ่ได้เปิดเทศบาลเลย
อ๋อ เออ
เขาก็มาครับ
เออเขามาซอย เออเออ
เพราะลูกหลานก็ลึงกันลึงลูกหลานแน่เขาก็ซอยเห็นบอกขึ้นมา
เออ ค่ะ อ๋อสู้ต่อไปเนาะพ่อเฮาชีวิตคนเฮา
ครับครับครับ อันนี้ก็
โอ้แต่ว่าก็เอาใจช่วยพ่อตาถือว่าเป็นพ่อตาที่ว่าสู้ชีวิตคักแน่อยู่ดอกค่ะเนาะเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไปเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ ว่าผมเมื่อยมากโอ้ยเทวบุตรเทวดาคือบ่มาเบิ่งเนี่ยน้อยเฮือนสั้นจำเจ้านี่ซั่นเนาะ
อ่า ค่ะอืมลางเทื่อเมื่อยมากก็ท้อเด้เนาะพ่อเนาะ
ห้วยท่อ
เออ
ที่หาว่าเนาะบัดคือเห็นตาดำๆน้อยๆหั่นบ่
ตาดำๆน้อยๆอืมก็ต้องสู้อืม
ครับ บ่ แต่หมาก็เอามาเลี้ยงเลยบัดนี้
แต่หมาก็ยังเลี้ยงเนาะอืม
แม่มันนี่ เว้าน้ำติดยามานี่จะพัดเป็นบ้ามานี่
อืม
เว้าก็พอนี่มีแต่กูแต่มึงอะ
อืมผู้เฮาเลี้ยงมาแล้วก็ได้เนาะ
บักควาย เลี้ยงมาแล้วบักควายบักหยังไปเอาแล้วต้องสิเว้า
อ่า อืม อาจสิเป็นคิดง่ายๆซะอาจสิเป็น เฮาชาติปางก่อนเฮาอาจสิสร้างหยังไว้เนาะพ่อเนาะชาตินี้ก็ชดใช้ให้มันหมดซะอย่าให้ได้ติดได้ค้างไปชาติหน้าเนาะพ่อเนาะให้มันเบิดๆกับชาตินี้โลด
ครับ ครับครับ ครับ เขาว่าคือบ่ตีบ่ขามันตีมันหยังเขาปล่อยแล้วปลงแล้วเฒ่าแล้ว
อ่าค่ะปลงแล้วค่ะ
ลุกไปมันก็ไม่ประโยชน์ตรงนี้
อืม ค่ะ โอ้เป็น
บ้านเมืองเขาสิเว้าให้
ค่ะ เอาจังไดก็พรเป็นกำลังใจให้เด้อพ่อเด้อเดี๋ยวกายมามื้อหน้าก็หามีแนวตอนแนวฝากแนวมาซอยก็สิมาเด้อพ่อเด้อสิเข้าไปถามหาในบ้านพุ่นล่ะ
ครับครับครับ ครับ ก็ว่าเงี้ยนผมอยู่นี่
อ่า ค่ะ
นี่กำแพงนี่เงี้ยนผมนี่กำนัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะโอเคค่ะพ่อ
ติดกันบ้านกำนันเนี่ย
เอาสู้ๆพ่อค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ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 
ค่ะเอาค่ะค่ะเอาสู้ต่อไปเนาะพ่อเนาะเฮา
เอา ครับโชค
ค่ะ
อันนี้ไป
ค่ะค่ะ
อยู่ดีมีแห้ง
ค่ะค่ะสาธุสาธุค่ะพ่อค่ะ ค่ะนี่แหละค่ะพี่น้องคะ พ่อตาเพิ่นก็สู้ชีวิตเนาะค่ะพี่น้องค่ะบางเทื่อเมื่อยท้อเนาะค่ะ เมื่อยท้อก็พ่ออยากนั่งอยู่ข้างทางแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะคู่ชีพเนาะค่ะคู่ชีวิตเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คันบ่หาก็สงสารหลานตาดำๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะลูกเพิ่นว่าเลี้ยงใหญ่มาแล้วก็เป็นแนวใหม่เนาะค่ะอันนี้ก็ อาจจะเป็นศาสตร์เก่าศาสตร์หลังอาจจะติดค้างไว้เนาะค่ะพี่น้อง ศาสตร์นี่ก็สดใสให้มันหมดซาละวาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะคะบางเทื่อเมื่อยท้อเนาะค่ะพี่น้องเนาะชีวิต คันสิบ่หาก็เลี้ยวเห็นหลานตาดำๆก็ สู้ต่อไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็มาเห็นเพิ่นก็สงสารเพิ่นเนาะค่ะก็เลย ให้กำลังใจพ่อตาเพิ่นไปเนาะค่ะปัจจัยเล็กๆน้อยๆพอสิซอยได้น้ำเย็นๆเนาะค่ะพอดีผ่านมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสงสารเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะสงสารแอดก็บ่มีพ่อมีแม่แล้วค่ะพ่อแม่ก็ตายไปตั้งแต่เกือบ10 ปีแล้วค่ะพี่น้องค่ะแอดก็ได้เห็นผู้เฒ่าก็สิโตนเนาะค่ะพี่น้องเนาะเห็นแล้วน้ำตาสิไหลพี่น้องเอ้ยค่ะ นั่นล่ะค่ะชีวิตเพิ่น เพิ่นสิย่างเข้าไปปราสาทเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องนะ ย่างไปเบิ่งว่าพ่อมีขวดเก่าขวดห่าง หลงเหลือบ่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ พุ่นล่ะค่ะพ่อตาเพิ่น ชีวิตคนเฮาบ่คือกันเนาะค่ะชีวิตเลือกเกิดบ่ได้ค่ะพี่น้อง ค่ะรถแอดมินนะคะเมื่อเช้านี้งูใหญ่ตัดหน้ารถนะคะพี่น้อง ขวางหน้ารถ งูใหญ่ขวางหน้ารถเมื่อเช้านี้ตัวบักใหญ่หนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเอาจังไดกะ ไปเบิ่งไปชมน้ำกันเนาะค่ะขอให้โชคให้มานเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โอ้พี่น้อง โทษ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  ไปไปไป โศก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 พี่น้องโศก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  มาแต่เช้าเด้อค่ะพี่น้องตะงาอยู่นี่ บ่ไปไสพี่น้องบ่ไปไสขวางหน้ารถครึ่งมึงอยู่ ลบเนาะค่ะพี่น้องเนาะขับรถลบเอาเด้อนี่ จักเม็ดนี่พี่น้อง เอาโศกโศกเด้อ สุดยอดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ1772นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้1772บ่พลาดเนาะค่ะ มื้อนี้วันหยังสุภาพรวย วันอาทิตย์มีแต่ห้าน้อยพี่น้องมีแต่ห้าน้อย เนาะสุดยอดแล้วนี่ แอดกำลังสิเดินทางไปทำคลิปทำทาวเบิ่งเพิ่นโคดเป็นตัวใดพี่น้อง คนนั้นแลบลิ้นแลบแลบอยู่อ้อหันได้ตาย หันได้ตายแลบลิ้นแวบแวบฮะ โอ้โหเพิ่นบ่กัดดอก หืม มุสา เอาโศกโศกเด้อ กะสิบ่ไปไสอีหลีติสิอยู่ให้ทายจังซี่ติ โอ้โตบักง่ายพี่น้องค่ะพุ่นน่ะ ความยาว ไปถ้าแม่รถสิเหยียบขี้แตกได้บาดนี่บ่ไป สาธุเด้อให้ลูกให้หลานโศกหมานเนาะค่ะอันนี้เขาห้อง เป็นสายย่านพญานาคเนาะค่ะพี่น้องเนาะงูเนาะค่ะเป็นหยังก็เป็นบริวารเนาะค่ะพี่น้องค่ะเป็นบริวารพญานาคเด้อค่ะพี่น้องงูเนาะ โอ้ใหญ่คักพี่น้อง เอาให้ลูกให้หลานโศกโศกเด้องวดสิมานี่ ฮะงูสา แต่ว่ามี ผิดคือกันเด้อ โศกโศกเด้อไปเถอะแม่ ไปไปไป สิข้ามก็ข้าม สิขึ้นก็ขึ้น รถสิเหยียบขี้แตก นะคะแอดหักลบเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เห็นตัวใหญ่โพดเนาะค่ะเจียบเนาะค่ะพี่น้องค่ะปั่นว่ามันตายแล้วแต่ว่าบ่ตายเด้อค่ะพี่น้องแลบลิ้นแพบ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 อยู่ โอ้โศกเด้อค่ะพี่น้องเด้อเห็นงูย่ำใดโศกย่ำนั่นโศกโศกโศกสามโตตรงตรง FC แฟนช่องก็ขอให้ได้รางวัลที่หนึ่งเด้อปูเด้อ Pon Paroi น้ำเด้อสิสร้างปูเวสสุวรรณอยู่ สร้างท้าวเวสสุวรรณว่างศิลาฤกษ์วันที่30นี่ก็ให้โชคให้หมานสุขุสุคนได้เบิ่งได้ชมคลิปนี้เนาะค่ะแอดกำลังสิออกไปทำคลิปทำข่าวเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ขวางทางรถอยู่ครึ่งหนึ่งอยู่เนาะพี่น้องได้หักหลบเนาะค่ะก็เลยได้จอดรถด้วยพุ่นละค่ะพี่น้องก็เลยได้ มาถ่ายทำเพิ่นก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะพุ่นนะพุ่นนะหางหางหาง พูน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  ไปไล่ไปสู้ไปไล่เพิ่นข้ามทาง
ญาติ
ไปแม่ปู บ่ไปอีกบ่ไปอีกรถสิยับไปแม่ นั่นน่ะ เอาแมบนอนเซยเพิ่นอุ่นนะคิดว่า มาอุ่นหยังอยู่กลางถนนนี่รถสิเหยียบขี้แตกไหม ล่างดูสูล่างเอาไม้มาเคลียร์เพิ่นไปดู ซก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  เด้องูเก็ด งวดนั้นเด้เฮาว่า930น่ะ งวดนี้730นะคะพี่น้องเด้อ เพราะว่า งวดนั้นที่แอดไปทายเนาะค่ะพี่น้องเนาะทายอยู่ป้าย30เนาะค่ะที่ว่าไปทายขมวง30บัดนี้ผัดบ่เอางูใส่เนาะค่ะเป็นงูบ่เก็ดกับเก่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อ930 730เนาะค่ะพี่น้องเป็นไปได้ซ้ำนี่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ บ่ไป
เขา
บ่ตี โอ้
เขาแม่ เพิ่นแลบลิ้นแต่เพิ่นคือบ่ไป
บ่ตี ว่าเพิ่นบาดเจ็บบ่ใส่ลูกแม่ลองไปส่องมึงดู เข้าป่าแล้วเข้าป่าแล้ว แล่นหนีเกือบบ่ทัน เข้าป่าแล้วพี่น้องเอาไม้ไปเคลียร์เข้าป่าแล้วแล่นหนีเกือบบ่ทัน